เรามาอยู่ตรงนี้นะครับเอ๊ะมีเตียงคนป่วยด้วยอะไรครับคุณเก่งตรงนี้
ตรงนี้เนี่ยเป็นการทดลองอีกอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการเอาเทคโนโลยีมาใช้ เดี๋ยววันนี้พี่ต้นจะเป็นคนอธิบายให้เราฟังว่าทำไมต้องมานอนแบบนี้แล้วจอตรงนี้มันใช้ทำอะไรคะพี่ต้น
เออนะ เชิญครับสวัสดีครับพี่ต้นครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็โอเคครับ ผมตัวนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่ชื่อว่าเซนส์นะครับ
ค่ะ
เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราสามารถสื่อสารกับผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตนะครับคือผู้ป่วยอัมพาตนี่คือผู้ที่ไม่สามารถ
อ๋อ ขยับไม่ได
ขยับไม่ได้
้
คือเขาไม่สามารถ
ค่ะ
สื่อสารอะไรกับได้เลย ไม่สามารถเขียนหรือว่าบอกอะไรได้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้เนี่ย จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราสามารถ สื่อสารกับเขาได้นะครับโดยโปรแกรมที่เราพัฒนาขึ้นนะครับ
ค่ะ
คือ อันดับแรกก็จะเป็นโปรแกรมที่ตรวจจับการกระพริบตา
ค่ะ
นะครับ โดยโปรแกรมเนี่ยจะตรวจจับ การกระพริบตาของผู้ป่วยนะครับ เมื่อผู้ป่วยกระพริบตาเนี่ยโปรแกรมมันก็จะ รับข้อมูลว่าผู้ป่วยเหมือนเป็นการตอบตกลงโอเคนะครับเหมือนการกด enter นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีโปรแกรมที่เราพัฒนาขึ้นนะครับ เป็นโปรแกรมที่ ใช้ในการสื่อสารกับผู้ป่วยนะครับตัวนี้ ก็ในโปรแกรมนี้ครับจะมี การบอกอาการของผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีบอกความรู้สึกหรือว่าเมนูคีย์บอร์ดนะครับ หรือว่า
อ๋อ
เมนูให้ความบันเทิงอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย
ค่ะ
มันจะมีแถบสีเลื่อนไปอัตโนมัติ นะครับ
ค่ะ
ผู้ป่วยเพียงแค่กระพริบตาเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
คือหลักการการทำงานเนี่ยเมื่อแถบสีเลื่อนไปหยุด ที่เมนูที่ผู้ป่วยต้องการนะครับ หรือว่า มีความรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยครับอารมณ์อาการหรือว่า ความต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผู้ป่วยก็สามารถกระพริบตา2ครั้งนะครับ
ค่ะ
ที่เมนูนั้นนะครับ ก็จะเป็นการเลือก enter เข้าไปที่เมนูนั้นนะครับ
อืม อ๋อเราก็เลือกได้
โดยภายในเมนูเนี่ยก็จะมีเมนูย่อยเข้าไปอีกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
สมมุติว่าผู้ป่วยเนี่ยปวดหลังอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็รอให้แถบสีเลื่อนไปที่หยุดที่ปวดหลัง แล้วก็กระพริบตา2ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการบอกความรู้สึกนะครับ คือปกติเราจะไม่สามารถรู้เลยว่าเฮ้ยตัวนี้เขา
อ๋อ รู้สึกยังไง
รู้สึกยังไงมีอาการยังไง มันจะเป็นประโยชน์ใน
ค่ะ
ทางการแพทย์ด้วยนะครับคือจะได้ช่วยวินิจฉัยหมอจะได้วินิจฉัยโรคได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือบางทีเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเจ็บตรงไหนอย่างเงี้ยเราไม่สามารถติดต่อเขาเลยเราไม่รู้เลยนะครับว่าเขาเป็นยังไง
ค่ะ โอ้อย่างงี้ดีมากเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกคือปกติเนี่ยคนที่เป็นอัมพาตไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ญาติพี่น้องเนี่ยต้องคอยสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางทีเขาต้องการสื่อสารอะไรกับเราเช่นมีความเจ็บปวดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเราจะรู้ได้จากสิ่งนี้
ใช่ครับผม
โอ้โฮ เหมือนทำให้เราสามารถสนทนาได้โดยที่เขาไม่ต้องพูดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่คือการให้เหมือนกับการให้อีกชีวิตหนึ่งการใช้ชีวิตเนาะให้การ
ใช่ใช้
ใช่ครับ
ใช้ชีวิตให้กับคนที่
ทำให้ดีขึ้น
ไม่สามารถจะใช้มือได้แต่ว่าแค่ใช้ตากระพริบเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ชีวิตเขาดีขึ้นได้
ใช่ครับเขาสามารถบอกความรู้สึกตอนนี้รู้สึกยังไงสามารถติดต่อพูดคุยกับ
ค่ะ
ลูกหลานเขาได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็คือทำให้เขามีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะครับมี
อ๋อมี entertainment ด้วย <chuckles>
ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม
เมนูต่างๆที่ช่วยให้เขาแบบ เหมือนชีวิตเขาไม่ได้อยู่แค่นอนไปวันๆนะครับคือสามารถ
ค่ะ
ดูหนังนะครับอ่านหนังสืออะไรได้
ค่ะ
มีหนังใหม่ชนโรงด้วย
นะครับผม <laughs> นี่ครับ
ค่ะ
คือ เราสามารถใส่เป็นหนังเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ผู้ป่วยเลือกดูได้
โอ้อย่างงี้ดีเลยคือเท่ากับว่านอกจากจะสื่อสารได้เข้าใจกันแล้วยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยการมีกิจกรรมต่างๆให้เขาทำเพราะอย่างที่บอกบางทีนอนเฉยๆก็อาจจะเบื่อเหมือนกันนะคะ
นะฮะ ใช่ครับ <laughs>
อันนี้ก็ เนาะมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้นด้วยนะคะ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับคุณเก่งตอนนี้เรานั่งอยู่ในแท็กซี่ฮะไม่ใช่แท็กซี่ธรรมดา
ค่ะ เอาล่ะค่ะ โบกแล้วเรียบร้อยจอดด้วย <chuckles>
เป็น นี่เข้ามานั่งแล้วเป็นแท็กซี่อัจฉริยะ
ค่ะไม่ปฏิเสธผู้โดยสาร
ไม่ปฏิเสธ
ดีมากๆเลย
แล้วก็มีบอกสถานะแบบอลังการมาก
ใช่แล้วค่ะแล้วตอนนี้
เราจะไปฟังเบื้องหลังกัน
ค่ะ
นะครับจากคุณบีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าแท็กซี่
ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Smart Taxi นะคะของบริษัท All Thai Taxi ซึ่งเป็นบริษัทลูกของนครชัยแอร์
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของ Smart Taxi เนี่ยเราได้นำ PC ของทาง Dell ค่ะ มาใส่ในกล่องควบคุม
คือตัวนี้
ใช่เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับรถ เพื่อจะที่ส่งข้อมูลไปที่center
ค่ะ
ของเราโดยที่จะเชื่อมต่อกับ ECU ของรถสามารถส่ง speed
ค่ะ
แล้วก็ส่งพวกระบบเบรกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าขับเร็วหรือว่าเบรกกระทันหันจะสามารถส่งไปที่center ของเราได้ ก็จะทราบพฤติกรรมของคนขับรถว่าเป็นยังไง
โอ้โฮขับสุภาพขับแล้วเบรกหรืออะไรยังไงรู้หมดเลย
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นก็จะสามารถส่งพวก ค่าโดยสารจากมิเตอร์ได้ใช่ค่ะ
โอ้
ระดับน้ำมันที่มีอยู่ในรถ
ค่ะ
น้ำมันหมดเนี่ยก็จะสามารถสั่งการมาที่แท็บเล็ตเลยว่าให้ไปเติมน้ำมันที่ไหนที่ไหน
โอ้คือสะดวกทั้งกับคนขับแท็กซี่แล้วก็คนนั่งด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งแท็บเล็ตเนี่ยค่ะจะเป็นแท็บเล็ตของ Dell ซึ่งติดตั้งเอาไว้สำหรับ คนขับโดยเฉพาะเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คือดูเส้นทางได้ ดูได้ว่าถ้าเกิ่ดน้ำมันหมดไปเติมที่ไหน
ใช
มีข้อมูลต่างๆบอกเอาไว้
ใช่ค่ะจะขึ้นเส้นทางเลยว่าให้ไปเติมปั๊มที่ใกล้ที่สุด
ค่ะ โอ้อย่างนี้
ขึ้นเป็นรูเส้นทางเลยก็คือขับตามอย่างเดียวเลยไม่ต้องตัดสินใจเลยว่าจะไปที่ไหน
ค่ะ อย่างนี้ก็ดีนะคะ หมดปัญหาแท็กซี่พาอ้อม แท็กซี่ปฏิเสธ แท็กซี่ส่งรถ แท็กซี่ต้องไปเติมแก๊ส อันนี้ไม่มีแล้ว
หมดทุกปัญหา
ใช่ค่ะ
หมดทุกปัญหา โอ้ดีมากเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วอันนี้ที่เราเห็นตัวเลขคืออะไรอะคะ
อันนี้นะคะจะเป็นโป๊ะที่ติดอยู่บนหลังคาของรถรถเราเนี่ยจะเป็นรถ Toyota Prius Hybrid ก็คือจะไม่ใช้แก๊สเป็นใช้ระบบไฮบริดกับน้ำมันเท่านั้นก็คือจะรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ด้านของโป๊ะเนี่ยค่ะด้านหน้าจะมีแสดงสถานะอันนี้คือจะเป็นคนขับเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเพราะว่าของเราเนี่ยจะมีบริการเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Lady Taxi คือคนขับผู้หญิงเราสามารถที่จะ request ได้ว่าคนขับขอเป็นผู้หญิงนะ
อ๋อ
ในใช่ในสถานการณ์ที่ผู้โดยสารเป็นผู้หญิงสามารถ
ค่ะ
request ได้
ก็จะรู้สึกปลอดภัยมากกว่าค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นสถานะค่ะก็คือจะมีว่างไม่ว่างติดจองหรือว่าถ้าเป็นกากบาทก็คือรถอยู่ในขั้นตอนที่อาจจะเสียหรืออาจจะกำลังไปเติมน้ำมันก็จะไม่สามารถรับผู้โดยสารได้
อ๋อ บอกให้รู้ก่อนขึ้นเลย
ใช่ค่ะใช่แล้วก็อันเนี้ยคือป้ายไฟว่างคือแท็กซี่ทุกคันน่ะต้องมีไฟว่างถูกไหมคะก็เมื่อมีการส่ง job มาจาก center ให้คนขับรถเนี่ยไปรับผู้โดยสารเมื่อคนขับรถเนี่ยได้รับ job มาทางแท็บเล็ตก็จะมีการ alert ขึ้นมา
ค่ะ
คนขับก็จะกดรับ ทราบแล้วว่าเรามี job ที่ต้องไปรับพอคนขับกดรับปุ๊บไฟว่างเนี้ยจะดับและกลายเป็นตัว R ขึ้นที่โป๊ะก็คือสถานะ reserve ก็คือมีการติดจอง
อ๋อ
ที่ด้านหลังมีความเร็วของรถด้วย
ใช่ค่ะความเร็วรถก็คือ บุคคลตามท้องถนนจะเห็นเลยว่าคนขับใช้ความเร็วเท่าไร
อ๋อค่ะ
ใช่ถ้าเกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าเร็วแล้วจะขึ้นเป็นสีแดง แล้วก็จะ alert ที่จอว่าคนขับคุณได้ขับรถเกิน
ค่ะ
limit แล้ว
อ๋อโอ้
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยครบครันคิดมาแล้วนะคะ
สะดวกเลย
อันนี้คือออชัยแท็กซี่นะคะ
ขอบคุณคุณบีนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ